สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะ เรามาพบปะเจอกัน มาพบปะเจอกันวันนี้วันที่ 5 ตุลาคมพศ 2567 หลังจากเลขรัฐบาลไทยออกไปได้ 4-5 วันนะคะ เราก็มาเริ่ม ดำเนินการกันต่อคือเริ่มติดตาม คือเริ่มมีความหวังกันใหม่ความหวังของเราจะมีทุกวันที่ 1 และทุกวันที่ 16 เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ย่อท้อนะคะ เราชอบ เราถึงหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ถ้าเราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องหาซื้อใช่ไหมคะเป็นความชอบของเรา ความชอบทั้งคน ทั้งเจ้าของช่อง ความชอบทั้ง FC ที่ดู ช่อง สาวดำพารวยอยู่นะคะตอนนี้นะคะเย็นจิตพรทีวีเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ <laughs> ค่ะเช้านี้บรรยากาศร้อนแต่เช้าเลยตอนนี้เย็นจิตพรทีวีอยู่ที่มหาชัยนะคะ แล้วจะกลับสวนธรรม วันที่ 7นะคะพาลูกบุญธรรมไปด้วยไปแก้บนยาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ นะคะแล้วก็จะเดินทางไปที่ หมอเขมรที่ ดูให้ลูกสาวก็คือถูกมนต์ดำนะคะก็ถึงว่าสิทำไมเดี๋ยวอ้วกออกมาสีดำเดี๋ยวอ้วกออกมาสีแดงอ้วกออกมาแต่ละครั้งมันจะเป็นฝอยๆเป็นแท่งๆ พอหาอ้วกก็อ้วกกองใหญ่ด้วยนะคะอ้วกเยอะด้วยบางวัน 4-5 ครั้งถ้าเป็นคนธรรมดาถ้าเป็นคนที่ว่า ร่างกายดีแข็งแรงก็ยังพอว่านี่คนร่างกายน้ำหนักแค่35ตัวเล็กนิดเดียวลูกบุญธรรมค่ะ แต่พอหายอ้วกปุ๊บเขาก็ทำงานได้เหมือนเดิม สาวน้ำก็สังเกตว่าเอ๊ะถ้าเป็นบางคนถ้าเป็นเราเป็น FC เนี่ย ไม่มีแรงลุกก็แล้วกันนะคะสาวดำก็ถ่าย ให้ได้เห็น หลายครั้งแล้วเนาะเอาละมันผ่านมาแล้วในเรื่องนั้นนะคะ ค่ะ FC ที่รักทุกท่านแนวทางนะคะ เราก็ตามกันต่อ แม่ย่าไพรีในงวดนี้นะคะก็ให้มาแล้วนะคะ ทีนี้ หลักฐานที่เข้าที่ผ่านมาสาวดำก็ไม่ค่อยได้เก็บไว้หรอกค่ะ นะคะไม่ค่อยได้เก็บไว้คือเอาลงให้ FC ดูแล้วก็ เก็บไว้ที่บ้านนู่นเลยที่ขอนแก่นนู่นเลยเนี่ยค่ะงวดที่ตุลาที่ผ่านมาแม่ย่าไพรีก็เข้า59ตรงๆนะคะ ค่ะปู่ย่าสวนธรรมค่ะซื้อเฉพาะเลขปู่ย่าสวนธรรมก็พอนะสาวดำว่าเข้าทุกงวดกับปู่ย่าสวนธรรมเรามี10ท่านนะ บางงวดก็เข้า7ท่านบางงวดก็เข้า5ท่านแต่เข้าทุกงวดค่ะแม่ย่าไพรีนะคะ1ตุลาคมเข้าที่59ตรงๆ แล้วก็1สิงหาแม่ย่าไพรีก็เข้าที่ 660นะคะแต่เลขออก06นะคะคืองวด สิงหากันยาตัวก็งวดที่ออก606นะจ๊ะนี่ก็เข้า06นะคะแม่ย่าไพรีนะคะ แล้วก็16ไอ้1สิงหาแล้วก็มา16สิงหา16สิงหาก็เข้านะคะเนี่ยค่ะเข้า67ค่ะตรงๆค่ะ นี่นะคะปู่ย่าสวนธรรมสรุปแล้วแม่ย่าแต่ว่าของเดือนกันยาแม่ย่าก็เข้าจ้ะอยู่นู่นแหละค่ะอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านนะคะเดือนกันยาน่ะสิงหากันยาก็เข้าค่ะอยู่ที่บ้านเลยค่ะนี่สาวดำมาที่นี่ก็ไม่ได้ถือมาเนาะ เนี่ยค่ะนี่คือหลักฐานชัดเจนอ่ะให้ท่านได้ดูนะคะนี่ก็คือของแม่ย่าไพรีค่ะ ต่อมา นะคะเราก็มาดู แล้วก็มาดูนะคะสูตรของสาวดำค่ะ เข้านะคะคือเข้าค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้งวดนี้สาวดำทำอีกแบบหนึ่งคือทำเลข เด่น ไม่ใช่ขอโทษแต่คือทำ สูตร5ตัวค่ะ ทำสูตร5ตัวนะคะ ทำสูตร5ตัว น่าจะนับจำค่ะให้ท่านได้ดูเลยนะคะจะได้ เข้าใจเนาะ สูตรวันที่1ตุลาคมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สูตรวันที่1ตุลาคมนี่นะคะ เข้าที่59นะคะคือทำสูตรเด่น5ตัวบน แต่ถ้าไม่ออกเบิ้ลออกหามมีโอกาสเข้าบนด้วย3ตัวนะคะอาจจะถูกเข้าตรงหรือโต๊ด แต่เข้านะคะทำ5สูตร ทีนี้ก็เข้า5 5 5 9ตรงๆนะคะแล้วก็มาสูตรที่2เข้า95นะคะเนี่ยค่ะเข้า95เข้าตัวกลับนะคะ วันที่1ตุลาค่ะก็ต้องมีหลักฐานให้ท่านดูแล้วสูตรที่1ค่ะ สูตรที่1เข้าบนล่างเลยนะคะเข้า65ตรงๆบนเข้า59ตรงๆล่างนะคะนี่เป็นสูตรของสาวดำนะคะเขียนไว้นะคะสูตรสาวดำนะคะ เลขเด่น65903 65903นะคะมีโอกาสเข้า3ตัวนะคะถ้าไม่ออกเบิ้ลออกหามนะคะนี่ก็คือหลักฐานชัดเจนที่สาวดำให้ท่านได้ดูซึ่งมีหลักฐานชัดเจนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดู สูตร ของวันที่ 16 ตุลาคม สูตรสาวดำนะคะเขียนไว้ชัดเจนนะคะเรามาดูสูตรที่1อันนี้สูตรที่1ของงวดที่ผ่านมามาดูงวดนี้ นี่ค่ะงวดนี้ก็คือสูตรที่1เด่น5ตัวบน เลขเด่นมี 7 6 091 76091 นะคะ มี3ตัวบนมี109 179 109 179 706 709 706 709 071 096 071 096 619 601 619 601 967 617 967 617 มี10ตัวนะคะ ส่วน2ตัวบนล่างจะมี 76 70 ชอบแคปหน้าจอไว้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากช่องเย็นจิตพารวยด้วยค่ะ 76 70 2ตัวบนล่างนะคะ 79 71 79 71 60 69 60 69 61 09 61 09 01 91 01 91 พิจารณาดูค่ะ FC ที่รักก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ฝากช่องเย็นจิตพารวยค่ะ ท่านต้องไปติดตามช่องโน้นนะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆกำลังแรงใจค่ะอ้าวแล้วนี้สรุปแล้วเลขนี้ก็คือเอาลงให้ สูตรที่1นะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ สูตรที่1เนาะนี่คือหลักฐานที่เข้าบนล่างนี่ของงวดนี้ค่ะ ของงวดนี้นะคะ ของงวดนี้ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แล้วทีนี้สาวดำก็มาลงให้ ปู่ย่านะคะ อันนี้ก็คือของแม่ย่าไพรีงวดที่ผ่านมาเข้าที่59เนี่ยนะคะ ก็มีหลักฐาน1 สิงหาแม่ย่าก็เข้านะคะ16 สิงหาแม่ย่าไพรีก็เข้า แล้วนี่คืองวดใหม่ล่าสุดนะคะ งวดที่จะถึงนี้ก็คือ16 ตุลาคม ให้ FC ได้ดูชัดเจนนะคะ ชัดเจนตามนั้นทีนี้มาค่ะ มาดูแนวทางของ ปู่ไม่ให้มา มาดูแนวทางของ ปู่ชัยภูมิค่ะ ปู่ชัยภูมินะคะนี่ค่ะ ปู่ชัยภูมิค่ะ งวดวันที่1ตุลาที่ผ่านมา ให้มา904และ53 904 53 2ตัวบนล่างมี90 94 04 93 95และ03ก็เข้าที่95เข้าตัวกลับนะคะของปู่ชัยภูมินะคะเข้าตัวกลับจ้ะ เข้าตัวกลับนี่ก็ถือว่าเข้านะคะ โอเคเนาะถือว่าเข้านะโอเคค่ะ ตามนั้นนะคะ FC ที่รักทุกท่านเนาะ แล้วทีนี้เราก็มาตามต่อกันงวดวันที่16ตุลาคมก็ได้มาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ FC ทุกท่านให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ มาค่ะงวดนี้16ตุลาคม16ตุลาคมปู่ชัยภูมิค่ะ3ตำบลให้มาที่791และ05 791 05นะคะพิจารณาดูนะคะ791 05นะคะ2ตัวบนมี79 71 91 79 71 91นะคะ09 15 75 09 15 75นะคะ2ตัวล่างที่ท่านให้ก็มี05นะคะ อ๋อรู้จัก07เนาะ ค่ะ07นั่น มารวมพลคนชอบหวย <laughs> ช่องรวมพล คนชอบหวยเนาะ ช่องรวมพลคนชอบหวย <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ที่มาฝากท่านในงวดประจำวันที่16ตุลาคมขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะคะมี3มีงวดเท่ากับว่า งวดนี้ลงให้ก็มี คลิปนี้ค่ะคลิปนี้ลงให้นะคะมี ปู่ชัยภูมินะคะ ปู่ชัยภูมิ แล้วก็ สูตรสาวดำสูตรที่1ค่ะ แล้วก็มา แม่ย่าไพรีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ร่ำรวยเฮงๆถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ ต่อไปก็จะเก็บไว้หมดค่ะ เป็นบทเรียนแล้ว นะคะ ก็พยายามทำให้ถูกใจ FC เนาะที่ เดี๋ยวสาวดำก็ถ้าท่านไม่แนะนำมาก็ไม่ค่อยรู้จะทำยังไงเนาะ อันนี้ทำเป็นล็อกไว้นะคะล็อกของปู่ย่า ปู่ย่าท่านไหนให้ ก็ทำเป็นล็อกไว้โอเคขอทุกท่านโชคดีจ้า ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ FC ทุกท่าน